เกิดอะไรขึ้นกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในฟอร์มทีมชาติกับสโมสรนี่แตกต่างกันลิบลับ หลังจากเมื่อคืนโปรตุเกสเอาชนะโปแลนด์ไป สาม ประตูต่อหนึ่งเนี่ย เจ้าตัวก็ทำสถิติได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยในนั้นเมื่อคืน ตลอดระยะเวลาที่เจ้าตัวแข่งในศึก National League เนี่ย เจ้าตัวนี้มีทั้งประตู แล้วก็แอสซิสต์เลยนะ สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมาทั้งโครเอเชีย สกอตแลนด์ แล้วก็โปแลนด์ในนั้นเมื่อคืน ประเด็นที่ผมจะมาพูดก็คือว่าทำไมเนี่ยในสโมสรกับทีมชาติบรูโน่ เฟอร์นันเดสถึง เล่นได้แตกต่างกัน ก็บรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์นะว่านี่คือตำแหน่งที่ผมรู้สึกดีที่สุด และผมรู้สึกว่าผมสามารถสนุกไปกับฟุตบอลในระดับสูงได้ เพราะเรามี dynamic ที่ดี แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมที่ดี ในนามฟุตบอลทีมชาตินะบรูโน่เนี่ยมีเพื่อนร่วมทีมที่ดี อันนี้ไม่เถียง มีโค้ชที่ให้บรูโน่เล่นในตำแหน่งที่บรูโน่ถนัดก็คือตำแหน่ง playmaker นะ คอยมีเบรนาโด ซิลวาเชื่อมเกม ดาโร่ คริสเตียโน โรนัลโด เลอา หรือแนวรับอย่างรูเบน ดีอาร์ต อันนี้ก็ โอเคอย่างที่บรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าได้มีเพื่อนร่วมทีมคอย support ดีๆ และอย่างตามที่บรูโน่ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการกลับไปเล่นที่บ้านเกิดเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกจิตใจสงบหรือกลับมามีชีวิตชีวาขึ้น สภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมทีมห้องแต่งตัวรวมถึงผู้จัดการทีมเนี่ย มันไม่ได้กดดันอะไรเหมือนเท่ากับตอนที่อยู่สโมสร พอกลับมาพูดถึงเรื่องสโมสรกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่ก็โหย ตั้งแต่เปิดเกมมารวมๆทั้งหมด สิบ นัดบรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นได้ออกทะเลมาก อาจจะเนื่องด้วยบรูโน่ เฟอร์นันเดสในวัยอายุ สามสิบ ปี และพักหลังๆมาเนี่ย เอริก เทนฮากจับบรูโน่ ใช้ใน ตำแหน่งที่บรูโน่ไม่ถนัด แล้วก็ เล่นยากมากขึ้น บรูโน่จริงๆเป็นตำแหน่ง playmaker ที่คอยสร้างสรรค์เกมไม่ต้องมาคอยห่วงเกมรับนะ พักหลังบรูโน่ก็ต้องลงไปรับเอง false nine กองหน้า แล้วก็ปีกขวาบ้าง บางนัดเจ้าตัวเล่นกองหลังก็มีนะ เออ อย่างที่เราได้เห็น อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสฟอร์มตกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าบรูโน่เนี่ยจะกลับมากับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็โอ้โหแฟนบอลอย่างเราเห็นบรูโน่เป็นอย่างนี้รู้สึก มันเป็นอะไรวะ เป็นที่โค้ชหรือเป็นที่นักเตะ อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาหน่อย